สบารับ yup. <po bio> ด <ios> ่านชาพี่น้องเบื้องปูจะโคตรเนี e ่ยตอนนี้พอวันกับว่าตลาดพี่น้องเนียอยู่ห่านเฟิร์สเนี่ยต่านชาวกินเฟิร์สตพี่น้องตอนนี้สวยจะคอยกินตรงไปห่านเฟิร์สคือหานเฟิร์สข้าวประจวันเนี่ยมากินตลอดโอเคตอนนี้ก็ฝนตกพี่น้องเลยฝนตก้ามีคึืนเนี่ยวันุเบิ้อนนก็เริ่เลยเบ้องหลังตลาดเซโน่พี่น้องห่านเฟิร์สคนห่านไม่ร้อยพี่น้องห่านข้าประจำ เืองวดไหอาไปร้ยโดสบายดีร่เจ้าสบายดีอาเาประจำี่น้องเอเีบเน่องเอาอันเเีบเด้ออรด้ของข่เด้เอาพิเศษแ้วก็เอาไอ้เส้นล่อนเสนล่อนวนึงไอ้ตนึงเอามาฝากหน่อยจ้าคือขายลาบขายกนนี่มกอี่รนบเนะมีกบนเครื่องปรุงพี่้อง อันนี้เพียเด้ออันนี้เื่อนี่หมอเพียเด้อขี้เพียเร้อถ้าอยู่ทางตลาดซีโนเปนยังไอายุตัวตลาดนี่บบเคอกอมเนัซีนเป็นแบบัวดๆเลยหัวเผาเลยอยนนี้สร้อยจูกะไรที่เนาะเราะมนานไม่กินสอยจูเนาะอันนี้กรบอกต้มแ่บเี็นต้มแ่บต้มแ่บมหม้อเฟอมัีมีมืดมีมีหม้อเฟอนหม้อบ้าใหญ่เลยี่นงย แรบแล้วพี่น้องเหมมามีโอกาสก็มาเดิมาสิบเมองเนาะอ่านในร้อยเซโนเอาจำประวัตินี่เลยต้อ๋อพี่พี่เสี่ยนใส่ยังใส่าคิลิ่มปลาคิเลลี่ยนา้วยขราดขาดแซ่นส่ลกรอิไปทีห่ยมัห่งเ็กเเสี่ยนชนนิขายได้ขายได้ท่บ่ทบ่ มงกมดเลยโตอนเช้าเริ่มด้วจังมงดกเลยหกโมงหกโนได้เลยหมดแล้วโอเครอสาจพี่หน่แนา่ไปขาวกัเนรเท่าไรล่ะเสาาอาหาพันพี่หนุ่มเซนหลอนกับไอ้กับเฟ้อพี่หน่๋วยเตี้ยวเนได้พี่น่งไปกินต่อที่บ้านกินผู้เดียวว่าสิกินอยู่หันแลไม่หน่อยเพราะว่าน้ำก็เลยบ กินโมเสบเหมนเมียผมว่าน่ากินที่บ้านนะขอบใจขอบใจจ้าจ้าจ้าไปพี่น้องไปกินต่อที่บ้านอ่าสำหรัีพี่น้องเบอร์สปูสกคนเนาะมืนองเฟิร์สตกพี่น้องเลยพอวันก็ไปตลาดไปซื้อเฟิร์มากินพี่น้องเลยเฟิร์กุ๊ยเตี๋ยวเนื้อพี่น้องอะอันนี้ก็ของของไม่น้อยเป็นกินวุ้นเส้นพี่น้องอเดี๋ยวเขาพวันเฟิร์งัวพี่น้องกินเฟิร์ก่อนน่าพี่น้องเนาะ ช,ชิ้นสวยจ้น้อยจังไปกินอันต้มไก่พี่น้องตอนนี้สร้างของพันมาสงสัยบ่มาแล้วฝนต๊กวันน,นี้นะเพราะว่ันหน้าเพิ่์สกัดใครเพิ่์สจับไกถ่ถ่ายอยู่มาพี่น้องกินน้มไก่พี่น้องกินเฟิร์ก่อนจังออกเดินทางเน,นี่ยเฟิร์กับถ้วยหนึ่งของวันนี้สร้างพิเศษสิบสิบหาพันพี่น้องสิบหาพันกับหกสิบบาทถ้วยหนึ่งเฟิร์เฟิร์งัวพี่น้องอันนี้เขาไม่น้อยวุ่นวุ่นเสร็จดงเสร็เนี่ย มนะากินน้ำกันได้พี่น้องเนาะเพื่อให้เครื่องปรุงนี่อีซังแน่เนี่ยกะปิน้ำตาลหมึกเน่าออหอมลาบพี่น้นะองอะไรพี่น้องเนาะกินน้ำกันพี่น้องตอนเสาร์ฝนตกกินหัวนอดพี่น้องมีผักเกี๊ยวพี่น้องอย่างน้อยเพื่อก็อยังอาบน้ำดนะ้วยคนว่ากินก่อนด้วยสันเพื่อกาเนาะ นและนะตัวแรกขออ้อควานเนี่ยเนีเ่ยเซ็นฝันลวงว่าให้เรียบร้อยใช่ไหมโอ้หัวหน่อยถั่ว oh. หนึ่งหกสิบบาทขาประจำเพี่บร้อยไมแมนบ่านี่เออแมนเนี่ยแมนขออ้อควานนะั่น อนสอนน้องนันกกระเป๋าเงียนเนยลยเห็นหรอไหมแน่ยา,านขาประจำก๋วยเตี๋ยวเนื้อพี่นุมเออจบะไก่อนไปใต้นี่ยก็ปรุงเครื่องอะไรบพี่น้องนี่น้ำตาลขอด้อุญานนะ

นี่ซางอยู่บมดเนี่ยอันนี้คล้องไม่น้อยผลม,มีหอมร่วมพี่น้องเพื่อจะพี่มีแต่ขาอะไรือหอมร่วมพักสลัดหมกทั่วแล้วพอวันปรุงเครือก่อ,อนเนี่ยใส่ซอสหอยเฮ้ยเอ้ยซอสปร,เรุเขือที่ซอสพริกพี่น้องลงไปเอิรวนั่นเองเสร็จแล้วพี่น้องอ่ะลุยกันคนนี้พี่น้อง กลับร้านแล้วเอาล่ะพี่น้องนะตอนเชราอาหารหว่างพี่น้องเอง้ยมื้ออาหารหว่างอาหารเช้าอืถั่วโอ้่วพิเศษมีผักขิ่วนําพี่น้องเอง้ยคัน ตัวซิปพันกับบมี่ผ่าคีบอยวบ่มี่ให่บมี่ับบ้าซิมึงพี่น่อยสุดยอดพี่น่อโอ้ย่างแลแล้วมาพี่น่องมาก,กินกันพี่น่องมะเฟ้อกินไปนํ้ำร่มกันไปน้ำแจกพี่น่อยอือ กับนี่น่อยหมดแล้วมาแล้วพี่นหน่อยพี่หนุ่มเอาถวยวไหมล่อือมาดีเอฟซีกันมามาดีจ้าเอฟซีแป๊บเอาถวหมอือร่อนหมูกรอบร่อดหมูกรอบมกรอบแนีแต่ตอนนี้ยัดกรอบบเนมากระกอบแนีนี่พี่น้องกะพ Mặc thịt quay khỏi đây nè Mặc thịt Mặc thịt nếp nè Có hòm

อกโจ้จะพี่น้องเด้ไหมน้อยจ้ะปลาบมอืเขนั่งอยู่อกโจ้เอาซะคือไปกินอะไรอบนูววะเพิกระเทือนสื่อน้ำมัครับอืมรกันกินกันพี่น้องแซ่บแซ่นบอกอ หหเห็ไม่หน่อยแม่แขังกันมามาได้จากพี่น้องนี่ไม่หน่อยแล้ว่กนัมนแสบกาเกิาพี่น,ออน้องวโอเกิดม,มันมีวันเกิดคนพี่น้องอืมวันเกิดอของวนมาจากพี่น,อนอ Happy ้องเพีเบิร์เดย์เธอาคนพี่น้อง <c oughs> อพีเบิรเดยเธอาแล้วได้จากพี่นอ <c oughs> ้อ,อ,อง ไอ้ก,กับพีพ้บอกแซบเซ็บานไาในห้านไม่ร้อยจำาไม่จำเพลงนัวเม็ดใหญ่อะปออ้าไม่จำน,นะำน้องอ,อ,อ้นอะ่กสิ่นนคือซอสเลยอือกัดเลยเือยงเนาอือคักกินบิบมอยดีวยกว่าน้อ ดดติด so ตโจทย์ที่ดพี่น like. ้องเลยติดโจทย์ยังกสลัดมนางมะเขืออ้วมะถั่วอืมกคปีวิยงจะพูดมากเหรอพูมากมากอืมโมนี่คิปพวันเห็ดคิกินเลยพี่น้อง ไมันไม่คิดกินเท่านั้นพีน่เ <c oughs> จฟจีห <c oughs> ิวนะผมแชร์ได้เป็นหรอไเมื่อคืนนี่นั่งเด็กไปน้อยหนึ่งกับอ,อน่นน้อยอ่นใหน่ลอ,อ,องคุยกันาาจากมาทำไมขอนอนก่อนเลยพอวันมานอนก่อนเมื่อกีนกันไปกันมาอะไรเด็ก เนาะลูกชิ้นะแม่นบ้าหมูกรบเหมหมูกรอบเนาะตับพี่นาะตับ,บมับนหวกเออเไม่ครบเนาะสร้างพิเศษเลยสิสิมผาผ่านสิมผาผ่านมียอม <c oughs> ม,มันผ่าคิดอยู่ห้าิบาทหมดหกิบาทเนาะสิบสิมผานเออมันราาสิบ,บาทเนานนะเงินบาท้บบาน,น น่อยนึงกับสามสิบสองเิามสิบสองพัน่อยบาทนเนะการผู้โชคพันกิจลอยบาททางนั้นขห็ดออมนู้ดเอยพี่น่องเนาะคิดอะไรซื้อนู้มาออมแั้วอนหมัดนะหมัดกระหอบกระแตอืมกระหอบพกกินนื้นูมน้มกาเนาะ อคอยเขบอกนักหนูมันจะตกกาศขึ้นกันหนักยมันหนักอยผมหมักหนูแต่ขขเขาหมักอีหนูมาเดินยำหนังเนาะมาไม่หลองกินไปไม่หลองโอ้ยตางไดไม่หลกเลยมาถยเลยเนาะหนูตี้ยสวยๆกินตมกา่ ไก่มาต้มหล้วนาเอานะเห็ดอนานะเห็ดอันโอเคพี่น้องคลิปนี้กันจะขอลาพี่น้องไปก่อนนะพี่น้องเนาะฝากกดไล่์กดแชร์กดติดตามสองพรวันทีเอสแล้วก็สองน้องนัดพรวันแม่หน่อยขอบใจ้ะพี่น้องตัวเบืองจบคลิปพี่น้องขอบคุณมากคลิปหน้าเจอกันพี่น้อง